สวัสดีครับนี่คือคำทำนายประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมกับผม tarotมาแล้วนะครับ และวันนี้เราจะใช้ไพ่ Cryptouniversetarot นะครับผม ในการทำนายกัน ในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้ว นะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนะ การเอื้อเฟื้อการเมตตากันนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในสัปดาห์นี้ของคุณนะครับ สำหรับคนที่เป็นคนโสด สำหรับคนโสดนะครับดูว่า คุณน่ะ จะเจอคนที่ดีๆเข้ามาหาคุณแล้วนะครับเหมือนเป็นโชคชิ้นใหญ่เลยนะครับ เรื่องของการงานของคุณนะครับ เยี่ยมเลยเหมือนกันนะครับในสัปดาห์นี้โปรเจกต์ที่คุณคาดหวังไว้นะครับจะประสบความสำเร็จและ นำพาเงินทองมาให้กับคุณนะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับ โอเคนะครับในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับผม สิ่งที่ดีๆน่ะกำลังเปลี่ยนแปลงเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ อืมเป็นไพ่ The Temperance นะครับสิ่งที่ดีๆกำลังเปลี่ยนแปลงเข้ามาหาคุณนะครับผมแต่ว่า ก็อย่าใช้จ่ายให้มันมากเกินไปนะครับไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการไหลออกเหมือนกันนะครับผมนะ เรื่องของโชคดูว่ามีเหมือนกันนะครับ เอาละครับมาดูไพ่ใบสรุปกันหน่อย ใบสรุปในสัปดาห์นี้ของคุณนะครับผม ถึงแม้ว่าถ้าคุณยังที่ถ้าคุณยังเป็นคนโสดนะครับ คุณก็จะเป็นคนที่โสดอย่างมีความสุขนะครับมีเงินทองเข้ามามากมายนะครับผมนะยังไงก็ยังมีเพื่อนมีฝูงนะครับผมไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคิดนะครับคุณคือคนที่มีความสุขที่สุดคนหนึ่งนะครับผม เอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ tarotมาแล้วนะครับผมกดหัวใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับ รวมถึงคุณอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับผมฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ